สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชกันต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปดูสไลด์นะคะ พร้อมๆกับครูนะคะ ค่ะ ปัจจัยที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 ปัจจัยด้วยกันนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็ได้พูดถึงไปบ้างแล้ว ในคลิปนี้นะคะ ครูจะมาอธิบายนะคะ รายละเอียดกันให้เด็กๆได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ปัจจัยที่ 1 ก็คือน้ำนะคะ น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชมากนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยช่วยในการสร้างอาหารของพืช และยังช่วยละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะน้ำเนี่ยจะเป็นตัวทำละลายนะคะ แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยทำให้รากเนี่ยดูดซึมได้ง่ายและเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะไปดูปัจจัยตัวที่ 2 ก็คือแสงนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้ทำการทดลองกันไปแล้วนะคะว่าถ้าพืชไม่ถูกแสงเลยเนี่ยลำต้นและใบจะมีสีซีดนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับแสงที่จะมาช่วยในการกระตุ้นให้เกิดสารสีเขียวนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าแสงนั้นมีความสำคัญต่อพืชมากนะคะ เพราะพืชต้องการแสงเพื่อสร้างอาหาร ต้องการเพื่อสร้างอาหารยังไงคะ ก็คือ แสงเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้พืชสร้างสารสีเขียวนะคะ ที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งสารเนี้ยจะไปช่วยในการสร้างอาหารของพืชนะคะ นั่นคือเวลาที่พืชนะคะ มีใบมีลำต้นแล้วเนี่ยนะคะ จะได้รับประโยชน์จากน้ำเนี่ยน้อยลงนะคะ คือพืชเนี่ยจะสร้างอาหารเองนะคะที่ใบนะคะ โดยมีแสงเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้ที่ใบและลำต้นเนี่ยมีการสร้างสารสีเขียวนะคะ ที่จะมาใช้ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชนะคะ ต่อไปเราไปดูปัจจัยตัวที่ 3 นั่นก็คืออากาศนะคะ พืชต้องการแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจเหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสร้างอาหาร พืชจึงหายใจตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ต่อไปปัจจัยตัวที่ 4 ก็คือธาตุอาหารนะคะ ซึ่งพืชเนี่ยต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆที่มีอยู่ในดิน แล้วก็เพื่อนำมาใช้ในการเจริญเติบโตและทำให้พืชมีความแข็งแรงนะคะ โดยรากของพืชเนี่ยจะดูดซึมธาตุอาหารเหล่านี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากแร่ธาตุที่อยู่ในดินแล้ว เรายังต้องมีการให้อาหารเสริมแก่ต้นพืชที่เราเรียกว่าปุ๋ยนั่นเองนะคะ เด็กๆไปดูสรุปกันอีกทีนะคะ ปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชมีอะไรบ้างค่ะ 1. น้ำนะคะ ช่วยในการสร้างอาหารแล้วก็ละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ 2 ก็คือแสงมีความสำคัญคือช่วยให้พืชเนี่ยนะคะเกิดกระบวนการสร้างอาหารโดยแสงจะไปสร้าง กระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้างสารสีเขียวนะคะที่ชื่อคลอโรฟิลล์นะคะ อากาศพืชเนี่ยต้องการแก๊สออกซิเจนนะคะสำหรับการหายใจนะคะและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสร้างอาหารซึ่งแก๊สทั้งสองตัวเนี่ยมีอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือธาตุอาหารนะคะพืชก็ต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆที่มีอยู่ในดินหรือที่เราให้เสริมไปนะคะคือปุ๋ยเพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตให้พืชมีความแข็งแรงต่อไปนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆชมคลิปนี้แล้วนะคะก็ลองไปทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อทดสอบความเข้าใจในบทเรียนเรื่องนี้กันนะคะแล้วพบกับครูต่อไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ